ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะเอาอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม อันนี้ อ่าเป็นบรรยากาศครับผม อ่า เนาะวันนี้เรามาติดตาม
ตัวที่ตาย
ลาวขาดปั้ดด้วยกันครับ เนาะเอาวันศุกร์ที่ผ่านมา อ่าศูนย์ห้าเข้าตรงๆเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าสองวันได้พี่น้องเขาวันจันทร์กับวันศุกร์หลุดวันพุธเนาะ แต่ว่าที่เราจะพูดถึงนี้ก็คือเป็นวันจันทร์ที่
วันวันจันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะเสี้ยนขาดปัด
ที่ห้า
ที่ห้าบ่
ที่ห้าได้พี่น้องเด้อ
วันจันทร์ที่ห้า
วันจันทร์ที่ห้าอ่า ที่เป็นตัวใดยินข่าวว่า ฝากหกตัวเลยพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมวันจันทร์ที่ห้าเด้อสำหรับลาวขาดปั้ด
เนี่ยไม่ถึงอะไร
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
หรือหกปี
ว่าจังไหนก่อ
เก้าสี่
ลาวขาดปั้ด
เก้าสี่
เก้าสี่ ปาดโทพี่น้อง ยินบ่ล่ะ โอ้ ห้องมาจากผุนป่ามันผุนพี่น้อง เสียงได้ยินแต่เสียงออกมาเก้าสี่เอาเลยว่าสัตว์ดึกเลยว่าสัตว์พี่น้อง อืม เก้าสี่เพิ่นว่า พี่น้อง ยินบ่ เนาะเอาเฮามารอนำกันว่าชุดเต็ม จะเป็นตัวไหน
เจ้านี่ตัวเน้นเพิ่นจะบ่นี่
เก้าสี่ไหม
โอ้ตัวเดียวเก้าสี่
โอ้
เน้นสองคู่ตัวไหนมั่งเก้าสี่กับอะไร
อัน
หกเจ็ดนี่เหรอ
ที่หกกันเหรอ
ไอ้ข่าวว่าฝากไปใช้ก่อนอันหกตัวฝากไปทางไหน
หกสองฝากไปอุบล
ฝากไปอุบล
ล่าง
ล่างหกสองบน
เอามันเป็นอะไรที่ฝากไปไกลแท้
แม่หกสอง ล่าง
คือว่าฝากไปอุดรธานี
เดี๋ยวเขาไปซื้อเขาไปซื้อไหมเขาไปเห็นไหม
ที่
เห็นคนละยางไหม
โอ้
อุบลในหกสองล่างไหมเห็นตัวหนาลักแสนลักหมื่นล่างไหม
โอ้พี่น้องทางอุบลเพิ่นก็เจ้าไปเรียนนั้น
ลักแสนลักหมื่นเป็นล่าง
หลักแสนหลักหมื่นไปล่าง
อืม
บาทโธ่พี่น้องเอ้ย ฝากไปทั้งพี่น้องทางอุบลมาสั่นเด้แต่ว่าเพิ่นมี เอฟ ซี เพิ่นรู้ดี
อืม
เขาเจ้าเคยเอ่อโชคเคยหมาน หลักแสน อ่าหลักหมื่น
เป็นล่างเป็นล่าง
เป็นล่างของเขาเจ้า
หกสองตัวเดียว
โอ้ ตัวเล็กก็
หกสอง
โอ
หกสอง้ตัวเดียว
เอาฝากไปทั้งพี่น้องทั้งอุบลหกสองเด้อ
อำนาจเป็นอำนาจคุณ อำนาจคุณละ
อ่า
เสี้ยนขาดปั้ดฝากไปหาพี่น้องเพิ่น
อ่า
ลูกสาวลูกสาว
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดบ่คือหมู่ว่าซั่น อ่าเขาเจ้าซื้อหลักแสนหลักหมื่นหุ่นพี่น้อง
เป็นล่างเป็นล่าง
เป็นเขาเจ้าซื้อสองตัวเป็นล่าง แต่ว่าไปซื้อข้างหน้าเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดเอาใจ เอฟ ซี ทั้งฟังทั้งพุ่น
พี่น้องเพิ่น
อ่า
ลูกสาว
โอ้
ได้ยินบ่ล่ะ เอฟ ซี
เออ เพิ่นว่าฝากไปทางพุ่นว่าซั่นพี่น้องเด้อ
อำนาจอุบลหมดแล้ว
ก็เลยว่าให้หกตัวไปเลย ให้เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเขาเจ้าผู้ติดตามเขาเจ้าจะรู้ดีอยู่
อืม
เนาะ ทางช่องก็ส่วนมากก็มีแต่ให้เพิ่นจับคู่ให้อ่าเลขเพิ่นก็ประมาณหกคู่พี่น้อง
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ศูนย์ห้าเข้าตรงๆนั่นแหละ
อืมเอาหรือยังล่ะ
อืม โอ้
ฮะ
แล้วก็มีตัวไหนบ้างล่ะมีหกตัวบ่ โอ้ ให้มาฮอดหกตัวพี่น้อง อ่า คือห้าฟ้าปีนเห็นเนาะ
ห้าห้าปี
อ่า โอ้ พี่น้องทางอุบลฟังเอาเด้อ หกตัวเพิ่นเฮ็ดให้เฉพาะเพิ่นว่า
เฉพาะ
อ่าปกติทางช่องก็นั่งเก่งก็ได้ฮอด อ่าสี่ตัวเนาะสี่ตัว อ้าว แอดมินก็บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเขาเจ้าว่าหาได้ก็หาก็เลยมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาฝากต้อน อ่า เอามาฝากต้อน สำหรับชุดหกตัว อ่า เนาะ มีตัวใดเนี่ยบัดเตี้ย เอารอติดตามพี่น้อง มีตัวไหนบ้าง
มาถือให้ มาถือให้
หืม
ได้เวลามามา
โอ้ย
มันจะตกมันจะตก
โอ้ย นี่ก็ถือว่า นั่นอีกพี่น้อง แล้วก็ปวดแขนปวดขาอีก
ไผหอยพุ่นละเพื่อนพุ่นละขอป้าพุ่น
อืม อืม
ไปได้พุ่นละถึกแล้วแล้ว
อืมเอาหอยๆไว้แล้วบาดนี้
หอยได้แล้วบัดนี้
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
โอ้ได้มองคักเลยบอก
อ่า เอา มาเบิ่งน้ำกันหกตัวมันมีตัวใดแน่บาดนี้พี่น้องเขียนให้มาแล้วแต่ยินแตะห้องว่าอ่าลอดปลามันว่า เก้าสี่เด้อว่าซั่นเด้ เก้าสี่ว่าซั่น สิมันตัวเน้นบ่นึกจังใด อ่า อ่า เอาพี่น้องเห็นกันไหม อ่า หกตัว
เขาบอกแค่ด้วย
หกตัวมาแล้ว
มันล่ำไม่ใช่แค่ง่ายหรอกมันหลงพอมันฟังอะไรมันเป็น
อืม
เรื่องพอมัน หนังเขาล่ำมันปีของ
อืม
ขนาดแค่
เห็นกันไหมครับ อ่า เห็นกันไหม อ่า ได้ฮอดหกตัวพี่น้อง แล้วไอ้มัน เอา ประมาณนี้ มีตัวใดแน่ล่ะเตี้ย มีตัวนี้ล่ะพี่น้อง อ่า อืมก็มีค่าใครอยากวิ่ง ก็คือวิ่งเก้าด้วยครับเด้อ วิ่งเก้า อืม อืม วิ่งเก้าครับ เนาะแต่ว่าหกตัวที่เพิ่นว่ากับมีหกสอง หกเจ็ดเก้าสี่ ตัดลงมา สี่ตัว เจ็ดหกเก้าสี่ หรือว่าสามเก้าเก้าสี่ครับผม สี่ชุด อ่าเลขสี่ชุดมีสอง สองตัวได้เพียงสองชุดเด้อ สำหรับเลขสี่ตัว เนาะ จับคู่ให้ อ่าหกเจ็ด ศูนย์ห้า หกเก้าสามเก้า เก้าสี่เจ็ดหกครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับผม เนาะเห็นกันไหม อืม อ่า แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสำหรับลาวขาดปั้ดวันจันทร์ที่ห้า อ่าให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น เนาะ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น อ่าพี่น้องมากกับแคปหน้าจอไว้ เนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง เห็นไหมครับผมสัญญาณชัดเจนไหม อ่า แคปหน้าจอไว้เลย ตัวเน้นตัวที่วงกลมให้ก็คือ หกเจ็ดกับเก้าสี่ อ่าเนาะ ไปได้เลยครับ อืม เนาะสำหรับหกตัว พี่น้องทางอุบลเพิ่นฝากต้อนไป พระเจ้าเอ่อ ลงทุนบ่คือหมู่ เนาะ อ่าก็เลย นี่สิแหละก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเอาใจแต่ว่าหกตัวก็ยังหกตัวเหมือนเดิม เนาะ อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตาม อ่ารับชมรับฟัง เนาะคุณ อ่า
เก็บยางเอ้ยเก็บยาง
เดี๋ยวพาไป ฟังนำกันว่าเพิ่น จะเน้นให้ตัวใด เพิ่นสิบอกว่าอันไหนบนอันไหนล่าง อืม เนาะ
มันดำดำ
ไปไปฟังด้วยกัน ได้ยินแต่เสียง ไป
ดำ
เอา
กินเขาไปกินเลยนี่นะ
ปลูกกล้วยพี่น้องปลูกกล้วย
บอกไปกินเลย
เนาะ
หวานกันไม่กันหวาน กัน
อืม
นี่เรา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 ทาย ไม่ซื้อหรอก
เอาสำหรับคนงบหน่อยตัวไหนก็
เอาผมก็คุณเขายางมาหาเลยคุณ
ฮะ
ฮะ
คนงบหน่อยตัวไหน
ต้นงบหน่อย
เก้าสี่เจ็ดหกนี่
ฮะ
เก้าสี่เจ็ดหก
เก้าสี่เจ็ดหก
อืมอุบลอุบลหกสองตัวเดียวเลยล่าง
พี่น้องทางอุบลหกสอง
ตัวเดียว ล่าง
ตัวเดียว
ล่างล่าง
ล้างพร้อม
ล่างโคโดพี่น้อง
เอาตามนั้นพี่น้องเด้อ อ่า ถ้าใครงบน้อยเก้าสี่
บรรยากาศเนี่ย
หกเจ็ด เนาะ
คุยเอง
เก้าสี่หกเจ็ดแต่ว่าพี่น้องทางอุบล หกสอง ลางว่าสั่น ฮะ
หกสองอุบลเก้าสี่เก้าสี่บน
เก้าสี่หกสองเห
ตี
หกสองล่าง
รอ
โอ้
เก้าสี่บนหกสองล่าง
โอ้มันแยกจังหวัดเลยตีอยู่นี่
อ๋อเขาเล่นร้อยตัวเนาะ
ตี
มันเขาเล่นนั่น สี่ศูนย์เนาะมันเล่นนั่น
ตี
หกสองเนาะเป็นไงนะสามทุกบ้านนะ
โอ้ เอาเอาใจทุกจังหวัดเลยตัวนี้
เอาใจ
อ่าเอาใจทุกจังหวัดเลย
ไม่ผิดหวัง
เอา
แต่ละอุบลกันซื้อเก้าสี่กับหกสองพอตัวอุบล
อืม เอาโศกโศกมันมันลำลำเรื่อยๆครับ
บ้านเขาก็ซื้อ